มาครับทุกคนวันนี้เราพาทุกคนนะครับ มาอยู่กับเจ้าพ่อแห่งสายหวานนะครับ กับทีมงานไล่นอจิรวัฒน์นะฮะ เราอยู่กับฟอร์ดนะ TW35 นะลากพ่วง นี่นะ โอ้ วิ่งคู่กับ Case IH นะ A8000 นะครับ เดี๋ยวเราพาทุกคนมาดูบรรยากาศนะ วันนี้ อยู่ที่ ไร่นอจิรวัฒน์นะ เปิด ฤดูกาล68 กับทีมงานยักษ์ใหญ่อีก ทีมงานหนึ่งนะสำหรับ ไร่นี้ เนื้อที่ทำ ไร่นี่ถือว่าไม่ธรรมดานะเป็น เจ้าต้นๆ ของที่นี่เลยฮะกบินบุรีปราจีนบุรีนะ หลายพันไร่นะกับการ ทำไร่อ้อย เดี๋ยวเราพามาดูฟอร์ดนะ T35 ลากพ่วงกันวิ่งคู่ Cat IS A8000 นะ โอ้ เนี่ยสำหรับแปลงนี้ก็วิ่งขึ้นเนินด้วยนะครับ ฟอร์ด TW35 นี่ คือถ้าเรื่องไถนี่ ขอบายนะครับ แต่ถ้าเรื่องลากพ่วงนะขอให้บอกนะ จัดเต็มทุกหน้างานจริงๆ มาแล้วครับ Cat IS 8000 นะครับ วิ่งคู่ ฟอร์ด TW35 ลากพ่วงนะครับ วิ่งไปกลับนี่ก็เกือบเต็มพ่วงเลยนะครับ แถวยาว วิ่งกันยาวๆเลยนะแปลงนี้ ฝุ่นค่อนข้างเยอะนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับเราพาทุกคนนะครับมาอยู่กับทีมงานไล่นอจิรวัฒน์นะครับ CASE IH นะครับA8000วิ่งคู่FORD TW35 นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ